สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ไอมาซื้อน้ำยายืดผม
นั่งด้วยนะ
ครับพี่
นั่งทุกคน เราเคยมายืดที่นี่อยู่เลยเนาะ
เคยครับพี่เมื่อประมาณ4 เดือนที่แล้วครับ
4 เดือนที่แล้ว
ใช่ครับผมมายืด ไอยืด ยืดธรรมดาครับผมไม่ได้ยืดเคราตินใช่พี่
ยืด อ๋อก็คือยืดมันตรงนี่แหละ
ยืด ครับผม
แล้วอยู่ดีไหมผม
ดีครับพี่ใช้ได้ไม่นานครับอยู่นาน
อยู่ได้นานเลย
ใช่ครับขนาดตอนนี้ยังเป็นทรงอยู่นะพี่เนี่ย
ใช่ไหมครับ แล้วกี่เดือนแล้วนะประมาณ
ใช่ครับ สี่เดือนครับ
4 เดือนละ
ใช่ครับผมประมาณ 4 เดือนครับพี่
4 เดือน แล้วทีนี้ก็คือทำไมได้มาซื้อน้ำยายืดไปทำเองครับ
ไอเพราะว่า ไองบยังไม่ถึงครับพี่
งบยังไม่ถึงงบประมาณน้อยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม ครับพี่
อ๋อก็เลยอยากจะเข้ามาปรึกษาพี่นี่แหละว่าแบบเฮ้ยพี่
ครับผม
แบบมีคลิปสอนไหม
ครับเพราะว่าเห็นเขารีวิวน้ำยาครับมันโอเคดีอะพี่
มีอุปกรณ์อะไรบ้างใช่ไหมครับ อ๋อ
ครับผมเลยจะมาลองดูครับผม
เราจะมาลองดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ก็เดี๋ยวพี่จะ ส่งคลิปให้นะครับ
ครับผม
ส่งคลิปให้ไปทำให้ไปดูอยู่ในช่อง YouTube ของพี่นะครับซึ่งพี่ตัดไว้แล้วแบบละเอียดเลย
ครับผม ครับ
ซื้อผมเราก็คือ ผมที่เคยผ่านการยืดมาเนาะ
ครับผม
นะครับผมที่เคยผ่านการยืดมานะครับแล้วก็ ขั้นตอนการยืดมันก็จะมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วก็เบื้องต้นก็จะแบบยืดแล้วก็ เว้นปลายในส่วนที่เราเคยทำกันไว้เมื่อประมาณ4 เดือน
อ๋อครับผม
นะครับส่วนน้ำยาตัวที่2นะครับเดี๋ยวพี่หยิบน้ำยาให้ จะเป็นตัวนี้นะครับตอนนี้ก็คือพี่ขายตัวนี้อยู่เนาะ
ครับพี่ ครับ
ก็คือใช้ตัวนี้อยู่นั่นแหละ
ครับผม
นะครับพี่ใช้ตัวนี้อยู่นะครับส่วนตัวเก่าก็คือพี่ก็ได้หยุดผลิตไปละ
ครับ
นะครับก็คือใช้ตัวนี้อยู่
เอาพี่ ถ้าคน ยืดใหม่อย่างเงี้ย ไม่ได้ผ่านการยืดมาเหมือนผมเนี่ยใช้ตัวเดียวใช่ไหมครับหรือว่าใช้ทั้งสองเหมือนเดิม
ใช้ทั้งสองเหมือนเดิม
อ๋อใช้ทั้งสองเหมือนเดิม
ใช่ครับไม่ว่าจะยืดกี่ครั้งครั้งแรกหรือว่าครั้งที่2ครั้งที่3ก็ต้องใช้คู่กัน
อ๋อใช้เหมือนเดิมครับผม
พี่จะอธิบายในเบื้องต้นก่อนก็คือมันจะมีน้ำยา2ตัวใช่ไหมเนี่ยเป็นตัวนี้
ครับ
ก็คือตัวนี้ก็คือเขียนว่า A ก็คือเป็นน้ำยาตัวที่1ตัวนี้เป็นน้ำยายืดผม
ครับผม ครับ ครับ
ตัวที่2เป็นน้ำยาโกกก็คือเป็นน้ำยาล็อกโครงสร้าง
อ๋อ ครับผม
ถ้าเราใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วปุ๊บแล้วเรามาใส่ตัวนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ มันมันไม่อยู่ทรงเลยพี่
มันกับฟูคือเก่าเหรอครับ
ครับ <laughs> ไม่อยู่ทรง
มันจะไม่อยู่ทรง
ครับผม
นะครับแล้วสิ่งที่พิเศษก็คืออะไรรู้ไหมครับตอนเนี้ยอันเก่าคือมัน100
ครับ
ml ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมัน400
ครับพี่
ml
โอ้ผมว่าใช้ได้นานนะพี่ไม่สี่ห้าครั้งเลยครับต่อการยืด
ก็คือมันเกินอยู่แล้วครับ
ครับผม
ของเราน่าจะใช้ได้ประมาณพี่ว่า 6-7 ครั้ง
ใช่ครับ
คือถุงเนี่ย เราอาจจะยืดได้แค่ได้2
ครับ
ปีสำหรับเรานะเข้าใจไหม
ครับผม โหได้นานเลยนะพี่
คือ มันได้นานเพราะว่ายืดผมผู้ชายมันใช้ไม่เยอะไงครับ
ครับผม ครับ
บีบตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ก่อนนะน้อง
ไอ
ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้
ครับ
นะครับ
ตัวนี้ลงหมดหมดโคนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับครับผม กันมันยอบ
โคน ครับตัวนี้ลงแค่หลังจากที่ไอตัวที่ยืดมาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ก็คือตัวแรกเนี่ยพอเราสระผมเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็ลงตัวนี้นะครับลงนะครับลงอาจจะเกือบชิดโคนนิดนึงเพราะผมอยากโศกเนาะอาจจะเว้นโคนไว้นิดนึงแล้วก็ขยี้มานะครับลงส่วนที่มันยาวออกมานะครับเลยช่วงข้อต่อมานิดนึงเนี่ยเห็นไหม
ครับ ครับ ครับผม ครับ
นี่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะอยากโศกตรงนี้ปุ๊บ เลยข้อต่อมานิดนึงแต่ช่วงปลายก็ครับ
ครับ
ช่วงปลายตัวแรกอ่ะตัวเนี้ยไม่ต้องลง
ครับ
นะครับก็ลงตามคือเราดูตามคลิปอ่ะไม่ผิดหวังอยู่แล้วเพราะว่าพี่สอนแบบละเอียดเลยตั้งแต่เริ่มทำยังไงก็คือแบบสระผมตั้งแต่สระผมเลย
โอเคครับพี่ ครับผม ครับ ครับ
สระผมเป่าผมไม่แห้งแบ่งลงทีละชั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีอุปกรณ์ไหม
ครับ
ไม่มี
มีไอ
มี
มีแค่ไอ
อะไรบ้าง
ไดร์แล้วก็ที่รีดผมครับ
เครื่องรีดผม
ครับผม
อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ
200ครับผม
200 ถือว่าใช้ได้
ครับผม
นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าผมเส้นใหญ่อย่างเงี้ยนะครับพี่อยากได้ไฟสักประมาณ220 นะครับแต่ว่า 200ได้แต่อาจจะรีดย้ำหน่อย
อ๋อครับผมแต่ ว่า200 ก็ได้ อ๋อครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลยใช่ไหม
ไม่ครับผม
มีไดร์กับเครื่องรีดนี่แหละ
ใช่ครับผม
โอเคถ้างั้น พี่จะแถมให้นะปกติไม่เคยแถมนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ใช่ครับปกตินี่ถุงมือนี่ ต้องขึ้นไปหาที่เทือกเขาเอาวเลสนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่แล้ว
ครับ
<laughs> โอเคพี่ก็
ครับ
เดี๋ยวจะสอนด้วยแล้วก็ให้ของไปด้วยอันนี้
ครับ
ปึ๊บ อันนี้พี่ก็แถมให้
ครับ
นะครับผมแต่ว่าเคสอื่นยังไงก็ซื้อนะครับใช่
ครับ
แต่นี้มาคือแถมให้นะครับแล้วเก็บไว้ใช้นานๆเลยจนลืมอ่ะ
ครับ ครับ ครับผม
จนเรา
อันนี้ใช้ได้นานอยู่ไหมพี่
โอ้โห น้องคิดดูบิวมานิดเดียวเข้าใจปะ
ใช่ราคาคุ้มนะครับ300 ใช่ไหมพี่
คุ้มมากๆแต่พี่จะบอกก่อนเอาแถมก่อนเอาของแถมก่อน
ใช่ครับ ครับพี่
แล้วก็นี่ปกติก็พี่ก็ขายชุดละ50 บาทมูลค่าวันนี้ที่พี่ให้ไปนะครับผมก็ 150 บาท
ครับ ครับพี่
นะครับถ้าพี่ขายนะ
ครับ
โอเคประมาณนี้ พี่ให้นะอันนี้แถม
ครับผมครับ
ส่วนน้องถามว่ามันคุ้มไหมแล้วก็มันราคาเท่าไหร่ใช่ไหมตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้นะครับผม จะคุ้มกว่าตัวเดิมตัวเดิมนี้360
ครับ
บาทนะครับแต่จริงๆราคาเนี่ยที่เขาขายตามท้องตลาดนะครับหรือว่าในช่อง
ครับ ครับพี่
TikTok ของพี่เนี่ย
ครับ
นะครับก็คือขายอยู่ที่230 บาท
ครับผม
แต่เราบอกว่าเราไม่สะดวกซื้อนะครับถ้ามาซื้อที่ร้านพี่ขาย 300 บาท
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันไอผมขี้เกียจรอด้วยครับพี่
คือ ได้
ใช่ครับเลยมาซื้อ
แต่พี่จะบอกว่าเราอยู่จนลืม
ครับ
จริงๆ
ครับ
จริงๆเพราะว่า2 ปีก็เกินคุ้มอ่ะ
ใช่ครับพี่
มันคุ้มไหมล่ะน้องว่า
คุ้มมากครับพี่
ถุงใหญ่มากอ่ะ
ใช่ครับ
คือมันคุ้มพี่บอกไว้เลยคุ้มเราสามารถไปทำให้เพื่อนกี่คนก็ได้พูดตรงๆมันได้10หัวอยู่แล้ว
คือ คือไอ ในคลิปจะบอกปริมาณในการใช้อะไรทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อครับผม
บีบออกมาคือเขาพี่จะบอกว่า
ครับผม
ค่อยๆบีบทีละน้อยนะครับถ้าไม่พอนะครับถ้าไม่พอแล้วเราค่อยบีบเพิ่ม
ครับพี่
อย่าบีบมาเยอะ
ครับผม
พอบีบเยอะถ้ามันเหลือเราสามารถถ้าเรามีอุปกรณ์กรอกก็กรอกคืนได้
ครับ ครับพี่
ปิดฝาให้สนิท
ครับ
แล้วเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติในบ้าน
ครับผม
นะครับผมอย่าไปไว้ตากแดดได้ ตากแดดระเบิดตายเลยนะ
ผมมีคนกินมาพี่ไว้ในตู้เย็น
กินดิครับผมรสชาติมันแสบลองชิมเบิ้งไอ้กับซิมหลายรอบเลยเด้
นึกว่าเยลลี่ โอเคครับพี่
โอเคก็เดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ให้นะครับผมช่อง
ครับผม
YouTube ของพี่เนาะ
ครับผม
ก็คือชื่อช่องว่าร้านฟรีสไตล์นี่แหละ
ครับพี่
นะครับ
พิมพ์เข้าไปมันก็เห็นแล้วค่ะ
อ่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวถุง
นี่นะพี่
คนไหนเป็นคนทำให้
ไอ้ ในพิมพ์ในไหนครับพี่ใน YouTube ใช่ไหมครับ
พิมพ์เลยก็ได้เดี๋ยวพี่บอก
ร้าน
ร้านฟรีสไตล์ภาษาไทยเลย
สไตล์ อ๋อนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องแล้วก็กดคำว่า playlist แหล่งรวมคลิปสอนนั่นแหละแหล่งรวมคลิปสอนกดเข้าไปเลย
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม
ปั๊บแล้วเราเลือกหา สอนยืดผมสำหรับผมที่เคยผ่านการยืดมา
ได้แล้วพี่ ทำสีมาก่อน
โอเคไม่มีแสดงว่าพี่ไม่ได้ทำให้ทำอยู่
มันเยอะมันอยู่แล้ว
ต้องใจเย็นๆค่อยๆรูดหา
สอนยืดผมชายที่เคยผ่านการยืดมาก่อนนี่ครับตัวนี้ใช่ไหมพี่
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ ในนั้นก็จะสอน
โอ้ละเอียดมากเลยพี่24 นาที
ละเอียดสิครับ
ละเอียดละเอียดตั้งแต่เดินเข้ามาจากร้านแล้วก็ไปตัด
สอนแบบละเอียดเห็นไหมสอน
อ๋อครับผม
ตั้งแต่สระผมอ่ะ
ครับ กับเวลาที่เรายืดผมอ่ะเราไม่ควร ไอ้หนีบและ อย่างนี้ใช่ไหมพี่ควรเขาเรียกอะไรนะ
ดู ให้มันงุ้มปลายเนี่ย
ไอ้ อ๋อครับให้มันงุ้มอ่ะ
ถ้าดึงตรงลงมาเลยมันจะ
ใช่ถ้าเราแบบหนีบตรงมันก็จะตรงเลยในนี้พี่ก็สอนอีกคือกับ
อ๋อครับผม
สอนหมดเลย
สอนทุกอย่างเลยนะพี่
เราค่อยๆเปิดใช่ปั๊บเริ่มแรกสระผมเราก็เปิดดูเขาพาสระผมละก็สระ
ละเอียด ครับผม
เสร็จปั๊บเขาบอกว่าเป่าแห้งเว้ยเฮ้ยกูก็เป่าแห้งอะไรประมาณนี้เข้าใจป่ะ
ครับผมครับพี่
พอเป่าแห้งปุ๊บเฮ้ยเขาบอกให้แบ่งผมตรงไหนวะเริ่มจากไทยทอยเฮ้ยกี่เซนวะประมาณนี้เห็นไหม
ครับ คือ
ละเอียดจริงๆของพี่
คือ คือรีดกับไม่รีดอ่ะมันจะมีข้อต่อชัดอยู่ใช่ไหมพี่ให้เห็นตรงนี้ครับเพราะว่ามัน
ถูกต้องใช่แต่ตอนที่เรารีดเราสามารถรีดทั้งหมดเข้าใจไหมไม่ต้องเว้นนะใช่ก็รีดเลยรีดแต่โคนปึ๊บเงี้ยโค้งเงี้ยปึ๊บปึ๊บก็คือพอถึงช่วงจุดที่เคยยืดเอาไว้ก็รีดเหมือนเดิม
ผมที่ไม่ได้ผัด ครับผม ครับ อ๋อครับผม
สิ่ งที่มันแปลกไปกว่าขั้นตอนอื่นก็คือว่าตอนลงน้ำยาตัวที่หนึ่งแค่นั้นเอง
อ๋อครับผม
ที่เราต้องเว้นจุดที่มันเคยยืดมาแล้ว
ครับผม
ทุกอย่าง ขั้นตอนเหมือนกันหมด
อ๋อแค่ครับผม ครับ โอเคยืด
โอเคเนาะ มีอะไรสอบถามพี่อีกไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะ
ครับผม
ถ้างั้นก็จ่ายตังค์แล้วกลับบ้านซะ <laughs> ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะนี่
ครับผม
ครับโอนจ่ายหรือว่าจ่ายเงินสดดี
ไอโอนจ่ายครับพี่
โอนจ่ายได้เนาะสแกนได้ครับสแกนตรงนี้เลย
ครับผม ครับ
ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถทักมาโทรมาหาพี่ได้
โอเคครับผมไอ300ใช่ไหมพี่
นั่นแหละ ใช่ครับผม
โอเคครับผม
300 บาท ตอนนี้เราก็ยังเรียนอยู่เนาะ
ใช่ครับพี่
ใกล้จบหรือยัง
ผมรู้สึก ไอ้ยังครับพี่เพิ่งปีหนึ่งครับผม
เพิ่งปีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เมียสามลูกห้าเมียสามลูกห้า
โอเคครับพี่
พูดเป็นเล่น โอเคเรียบร้อยเอาโชคดีนะครับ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 น้องไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่
ครับ ครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวถ้า
นะ มีอะไรไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ทักมาหาพี่ได้
ไม่เข้าใจเดี๋ยวโอเคครับพี่
ครับ
โอเคครับผมครับ
ครับครับผมโชคดีครับ
ครับผมครับ อ่า
น้องน้อง น้อง ไอ้
ครับผม
ลืมไหม ลืมไหม
อ๋อโอเค
จะเสียกลับบ้านถึงเลย
<laughs> โอเคครับพี่ผมก็ลืมครับ
<laughs> งาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับพี่
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ